สวัสดีครับ มาพบกับ Zhane Car Spa นะครับ วันนี้มาส่งรถกันครับตอนเย็นวันนี้มีส่ง ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับลูกค้า ใช้บริการเคลือบเซรามิก สิบ เอช กราฟีนนะครับ เป็นโปรแกรมรองท็อปของเรา ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังมารับรถนะครับ เราก็มาให้ดูผลงานของทางร้านเรา ว่าการเคลือบเซรามิกเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ สีขาวเป็นสีที่ ปรับผิวส้มแล้วจะเห็นยากสุดนะครับ แต่ว่าเรื่องความแวววาวความเงาเนี่ย สีขาวเวลาเขาเงาเนี่ยเขาจะเงาเยอะมากๆ และชัดมากๆนะครับ ดูได้จากฝากระโปรงนะ จุดที่เด่นที่สุดของรถนะครับ เราได้ทำการปรับผิวส้มหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆและตรงมากๆนะครับ อันนี้ลูกค้า เป็นรถที่ ค่อนข้างใช้งานมานานนะครับ ก็จะเหลืองเราก็จะทำการขัด ปรับผิวส้ม ขัดลบรอย นะครับ ผมรอยลึกรอยบางรอยขนแมวรอยทุกอย่างเราลบหมดเลยนะครับ ก็จะได้ความวาวแบบนี้นะครับผม อ่าลองดูนะครับ นี่ปรับผิวส้มแล้วนะครับ สีขาวจะดูยากนะครับ แต่ว่าคันนี้จะสังเกตได้ว่าดูได้ชัดๆเลยนะครับ ผมภาพสะท้อน นะครับ ทุกส่วนนะครับคลิกหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับลูกค้าต้องการให้ทำสีส่วนนี้ เราก็จัดให้นะครับ ผมทำสีด้วย แต่ว่าส่วนต่างเพิ่มสตังค์นะครับ อย่างคันนี้ ก็จัดการให้ลูกค้าต้องการทำสีให้ด้วยนะครับ นี่มาดูส่วนที่เป็น พวกชิ้นอย่างนี้นะครับรอยลึกนะฮะลูกค้ามีอยู่แล้ว ก็เอาออกไม่ได้ครับเพราะค่อนข้างลึกมาก อ่าพวกโครเมียมทุกชิ้นนะครับ เราทำความสะอาดให้ด้วย เรามีโปรแกรมล้างนะครับ ซอกเซิร์กแล้วเราเก็บให้หมดนะครับ เศษฝุ่นเศษอะไรที่มันอยู่มานานๆเราก็มีอุปกรณ์ที่จะเอาออกได้ อ่าเดี๋ยวรอส่งครับคันนี้ สวยไปอีกคันหนึ่งครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจเคลือบเซรามิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น เก้า เอช เก้า เอช Plus สิบ เอช รองท็อป สิบ เอช ตัวท็อปนะครับ เรามีบริการให้หมดทุกอย่างเลย อ่า ลองดูนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ inbox มาได้ครับอ้อเพิ่มเติมนิดนึงครับ คันนี้พ่นกันสนิมด้วยของ Siska หกหกสองศูนย์ นะครับ มาครบไปเลยนะครับ สำหรับใครสนใจก็ดูผลงานจากทางร้านเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ